สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะครับวันนี้นะครับก็มีตู้ลำโพงนะครับมาส่งร้านเรานะครับ ส่วนจะเป็นตู้อะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในสินค้าของร้านเรานะครับ ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ หรือมาชมที่ร้านได้นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นบายพาสรอบเมืองนะครับสำหรับตู้ลำโพงที่มาส่งในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็จะมีขนาด 12 นิ้วกับ 15 นิ้ว ก็เป็นตู้ทรง PS นะครับ เดี๋ยวผมจะยกมาให้พี่ๆดูกันนะครับ ว่าเป็น ทรงยังไงนะครับ ก็ ใส่เลสนะครับไว้2เลสนะครับ นี่เรามาดูตัวนี้ก่อนเลย ผมแกะให้ดูเลยดีกว่า ซึ่งทาง ช่างนะครับที่มาส่งเขาก็ทำการแพ็คอย่างดีนะครับ แบบนี้เลย ก็เพื่อ รักษาคุณภาพของตู้ลำโพงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นรอยกันกระแทกประมาณนี้ ก็ซีลค่อนข้างหนานะครับ ที่เขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็มาลงตอนเมื่อเช้านะครับ ก็อย่างละประมาณ20กว่าใบตรงนี้ ครับ โอ้โหพี่เขาซีลหนาจริงๆนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รูปร่าง นะครับ เดี๋ยว เหลืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็เป็นตัว 15 นิ้ว เดี๋ยวผมพาเอาตัว 15 นิ้วลงมาแกะด้วยเหมือนกัน ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาตู้ลำโพง ทรง PS ไปใช้งานก็ แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ราคาไม่แรงด้วย เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปงานดีนะครับ ตัวนี้เสียงดีด้วยใส่ดอกลำโพงขนาด 15 นิ้ว 12 นิ้วได้ทุกรุ่นนะครับ ส่วนเสียงแหลมก็หลักๆ ตัวนี้ทำมาก็คือใส่แหลมหัวจรวด ปกติผมก็มีคัตเตอร์นะครับ <laughs> แต่ผมลืมออกมาครับ แต่บางทีคัตเตอร์ก็อาจจะทำให้ตู้เป็นรอยนะครับ นี่นะครับ ครับมี2ขนาดนะครับ ขนาด 12 นิ้ว กับ 15 นิ้ว ก็ ตัว 12 นิ้วนะครับตะแกรงปั๊มข้างในเป็น ฟิลเตอร์ผ้านะครับ ใส่ฟิลเตอร์ผ้าข้างใน นี่เรามาดู ด้านข้างก็จะมี ช่องนะครับ ไว้สำหรับยกนะครับ ในการเคลื่อนย้าย ข้างในก็เป็นไม้นะครับทำตีเป็นบล็อกไม้ข้างในนี้ก็เป็นข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นสกรีนรุ่นนะครับ SC 12 ข้างหลังก็เป็นเพจเหล็กนะครับ ส่วน speakon ยังไม่มีมาให้ เราก็ซื้อเพิ่มเติมนะครับ จากทางร้านของเรา ด้านข้างตรงนี้ก็ประมาณนี้ ด้านล่าง เป็นยังไงนี่ด้านล่าง ก็จะมีขออนุญาตวางนะครับ ลูกยาง4จุดไว้สำหรับตั้ง แล้วก็มีหลุม เหล็กนี่คือให้มากับตู้นะครับ ตรงนี้ให้มากับตู้ ก็เป็นไซส์รูมาตรฐานใส่ขาตั้งลำโพงได้นะครับ ตรงนี้ เรามาดูตัว15ก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ขนาดมันจะต่างกันแค่นั้นเองก็ ตะแกรงปั๊มเหมือนกันก็จะเป็นปั๊มขนาดใหญ่15นิ้วข้างในก็มีฟิลเตอร์เหมือนกัน ด้านข้างก็มีที่จับยกข้างในก็เป็น บล็อกไม้ข้างล่างก็เหมือนกันแบบนี้ นี่นะครับมีหลุมอะไรให้ด้วยลูกยาง4จุด ข้างหลังก็เพจเหล็กเหมือนเดิมนะครับก็คือตู้ตัวนี้ก็แถมเพจเหล็กไปให้เลย ก็ speakon ค่อยหาซื้อใส่ตรงนี้ ก็ ดูหน้าตากันไปแล้วคราวนี้ผมจะพา ไปแกะดูข้างในกัน ว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นยังไงใช้ไม้อะไรทำนะครับข้างในควรจะใส่ดอกอะไร ช่องขนาดไหนเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ก็มีเครื่องมือนะครับใช้เครื่องมือ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูตัว12นิ้วก่อนเลย ชมที่ร้านของเราได้นะครับเผื่อท่านใดที่กำลังมองหาตู้ลำโพงทรง PS นะครับแนะนำเลยครับอีกหนึ่งตู้ลำโพงนะครับ ขันน็อต6ตัวนะครับขันน็อต6ตัวข้างบนแล้วก็ข้างล่าง งานสีอะไรของ ช่างที่เขาก็ทำดีนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ นี่ข้างในนะครับของตู้15นิ้วก็ประมาณนี้นะครับ ตัวตรงนี้ก็ใส่ดอกขนาด15นิ้วไม่เลือกดอกนะครับใส่ได้นะครับทุกรุ่นใส่ได้ส่วนเสียงแหลมของเรานี่ก็เป็นแหลมหัวจรวด ใส่เป็นแหลมหัวจรวดหรือท่านใดอยากใส่เป็นปากนะครับก็ต้องดูขนาดให้ดี ว่าควรจะใส่ปากขนาดไหนนะครับก็มาดูที่ร้านของเราได้นะครับตรงนี้ ก็คือทาง บริษัทที่ทำตู้นะครับก็เขาก็ออกแบบใส่เป็นแหลมหัวจรวดนะครับตรงนี้ใส่ได้เลยแหลมตอง8แหลม NPE แหลม TNS ใส่ได้ หรือท่านไหนจะใส่ network อะไรก็ค่อยเพิ่มเติมลงไปหรือจะใส่ใยแก้วทางร้านของเราก็มีใส่ลงไปนะครับตรงนี้ ก็ไม้อัดนะครับตรงนี้ข้างในไม้อัดมาดูใกล้ๆนี่ เป็นไม้อัดนะครับขนาดก็ประมาณ15นิ้วเอ้ย15มิล ตรงนี้มา15มิล นะครับสวยงาม ส่วนตัว12นิ้ว นี่ครับ ครับส่วนตัว12ตัวนี้ก็ ช่องนี้ก็ใส่ดอก12นิ้วตัวนี้ก็เป็นแหลมหัวจรวดเหมือนกัน ก็งานไม้ตัวเดียวกันนะครับขนาด15มิล ลงสีอย่างดีนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นไม้อัดนะครับข้างในไม่ใช่ particle บางท่านอาจจะเห็น ข้างนอกเป็นไม้อัดแต่ข้างในอาจจะยัด ไส้เป็น particle บ้างก็มีนะครับแต่ตัวนี้เป็นไม้อัดทั้งหมดนะครับไม่มี particle ปนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับสำหรับตู้ลำโพง SC นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 12 15 สำหรับค่าตัว 12 นิ้วราคาอยู่ที่ 1,290 บาท ตัว 15 นิ้วอยู่ที่ 1,590 บาท รีบๆสั่งจองกันนะครับ เพราะว่าสินค้าของเรานะครับ มีแค่2เลทนะครับ มันจะถึงปีใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นะครับ ผมมีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจแล้วก็ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ รีบเข้ามานะครับ หรือสั่งซื้อได้นะครับ ทางร้านเราก็มีบริการจัดส่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตู้ลำโพง PS อีก1แบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 12 และ 15 ก็สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราสำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ